วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
กลับมาคุยกันต่อกับบอนส์
ครับ
เขาจริงๆเขาชื่อบอนส์
น้ำลายน้ำลายมาถึงนี่เขาเขาคือ Bonnadol แต่ว่าจริงๆคือบอนส์นี่คือมาจากไหนครับ
อืม
คือจริงๆเนี่ยตอนเกิดผมก็ชื่อบอลเนี่ยแหละบอลแบบลูกบอลอ่ะ
ลูกบอลเตะบอล
อ่า
ใช่แต่ผมรู้สึกว่าตอนป .หก ไงเราแบบมันเห่อหรือเปล่าวะมันนี่บอลแม่งซ้ำเยอะว่ะ
มันโหลไปละ
มันโหลผมก็เลยแบบว่าชื่ออะไรดีวะพี่เราชื่อเบนซ์ว่ะ
เออ
B E N Z เราก็มาเป็น B O N Z
อ๋
อ่า
อ๋อเป็นบอนส์
อบอนส์
ใช่
ตั้งแต่นั้นมาเอ้ย
เออ
ใช่ใช่
ก็เท่ดีนะ ใช่ไหม
ก็เท่
บอนส์เนี่ยเขาบอกว่ามีส่วนร่วมในการทำเพลง
ทุก
ใน
อ่าฮะ
ขั้นตอนอย่างที่เขาบอกไปตอนแรก
ในทุกขั้นตอนจริงๆในตอนแรกเลยท่าเต้นคุณก็ออกแบบเองเหรอ
ใช่ ถ้าเต้นช่วยกันคิดกับพี่คนหนึ่งนะคือพี่คนหนึ่งเขาทำเพลงเอาปากกามาวง
อ่า
อ๋อ
อ่าใช่แล้วผมก็ให้เขาคิดมาแล้วรู้สึกว่ามันยากไป
อืม
แล้วผมก็เลยย่อให้มันแบบ ง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็เลยมาเป็นท่าที่เห็น
อืม
แค่แค่ประมาณอย่างนี้ที่แบบทุกคนเต้นกันได้อะไรอย่างงี้
กันใช่ใช่
จริงๆอันนี้คือท่าง่ายจริงๆและก็ทำให้เราอยากเต้นด้วย
ง่ายเออ แต่ว่าตั้มน่าจะแบบ
อืม
เต้นแบบยากได้มากกว่านี้อีกสอนได้ไหมสอนบอนส์ได้ไหม
อืม
อ่ะ
ให้พี่ตั้มสอนอ่ะพี่ตั้มสอน
อ่ายังไงหนึ่ง
ฉลามมันชอบงับคุณ
ฉลาม ชอบงับ คุณ
งับงับ
งับงับงับต้องงับข้างหน้าด้วย
เออ ใช่งับ
ครับ
งับ
งับ
ผมงับ
งับแต่ว่าขาต้องกลับมาใช่ไหมขาต้องกลับมาใช่ไหม
อ่าขาต้องกลับมาส่วนผมนะ
อ่า
ผมชอบ
ชอบคุณงับ
คุณ งับ
step คิดคิดซะว่าเหมือนมันมีเชือกตวัดเราไปข้างหน้าเหมือนแบบ
โอ้
ครับ
ฟุบ
อ่ะไม่อันนี้มันย้วยไป
อีก เออแล้วไง
มันต้องเหมือนแบบเร็วแล้ว slow เร็วแล้ว slow อย่างเงี้ยเออ เออ
ไม่ผมเอาเอา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนน้องทำท่าไม่รู้สึกเท่าไหร่หรอกแต่ตอนน้องตาลอยอ่ะน้อง น้องฟิว
ไม่
มองบนน้องฟิวมองบน
กำลัง กำลังคิด movement ว่าอ๋อมันอ๋อ
เออ
อ๋อ feel นี้อ๋อ feel นี้โอเค
มันอ๋ออะไรประมาณนี้
งับงับแล้วก็ตืด
แล้วไงต่อ เดอะอะควาย
ตืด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 เออ
ตื้อ ตื้อตื้อตื้อ
อ่า
ไม่เคยเป็นมา
ไม่เคยเป็น
โอเค
ก่อน
มาก่อน
เข้ากับเพลง
โอเค
อ่ะพี่เต้นด้วยขอพี่ขอเต้นด้วยสิ
มา
ไปไป
ห้า and ห้าหกเจ็ด
ก็ฉลามมันชอบงับคุณงับงับส่วนผมนะชอบคุณงับ
แปด อ๋อ
ไม่เคยเป็นมาก่อน ดังใน TikTok อะลั่น
ลุงนี้น่าจะเอาท่านี้เนาะ
ลั่น
พี่ว่าท่าเดิมดีกว่า แต่เนี่ยเพลงเขาดังมากต้องบอกว่าเขามีความสามารถมากแต่ว่าเรียนจบมาเนี่ยคือเก่งไม่แพ้กับสิ่งที่เขาทำอยู่เลยนะ
หรอ
เกียรตินิยม
เฮ้ย
เฮ้ย
ใบเท่าไหร่
ใบสามร้อยอะไรวะนะ
โอ๊ย เขาไม่ได้ซื้อค่ะ
เออ
เขาเรียนเกียรตินิยมอันดับ
หนึ่ง
คุณเรียนคณะอะไร
แม่ได้เกรดหนึ่งครับตอนนั้นพอจะไปตั้ง
เนี่ยเรา
โอ้เอ้ยบอนส์เอ้ย
หนูระวังหางกระเบนมันจะตัดเลย
ครับผมอันดับหนึ่งศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์ฮะ
โอ้โหตบมือสิคะรออะไรเก่งทุกด้าน
งั้นคุณก็ต้องได้หลายภาษาดิ
ใช่เพราะว่าศิลปศาสตร์เกี่ยวกับภาษา
อ่า อย่างภาษาอังกฤษก็พอได้บ้าง
ไม่เอาไม่เอาอังกฤษเล่นเยอะแล้ว
เอา
อย่างอย่างสีเหลืองอินโดนี่คืออะไร
อย่างสิโอ้โห จำไม่ได้เหมือนกัน
อย่างภาษาจีนนี่ได้ไหม
โอ้โหสบาย
สวัสดี
หนีห่าว
ร้อนเงิน
หนีนี่
นี่ พอละ
แค่นี้ เอาจริงๆคุณได้ภาษาอะไรบ้าง
อ่าจะเป็นอังกฤษไทยแล้วก็จะเป็นสเปนแล้วก็อินโดฮะ
ยังยังพอจำประโยคได้อยู่ไหมถ้าเป็นสเปนแบบแบบประโยคแบบชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าสเปนสเปนผมจะคล่องกว่าอินโด
เช่นแบบสบายดีไหม
Cómo estás
มีแฟนยัง
อ่าเป็นแฟนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เออ อ๋อมันมันมีเพศมันมีเพศ
มันแยกเพศมันแยกเพศ
มันมีเพศ
ถ้าเราถามผู้หญิงว่ามีแฟนยังอะ
อ่า ¿Tienes novio?
Tienes novio
¿Tienes novio?
เท่าไหร่
เท่าไหร่
อะโถเวลาเราไปซื้อของซื้ออะไรมา
เอออ๋ออ๋ออ๋อเท่าไหร่
อ๋อซื้อของ
เออ
เท่าไหร่
¿Cuánto cuesta?
Cuánto cuesta
ครับผม
เออเฮ้ยจริงๆคุณสามารถเอาแบบนี้ไปแต่งเพลงได้อีกเยอะเลยนะความรู้คุณเยอะมากเลยนะ
อืมอืม
เออเอาคำคำเดียวแหละจากจากภาษานั้นแล้วมาขยายเป็นเพลงไทยแล้วให้คนจำว่าอ๋อจริงๆแบบเหมือนช่วงหนึ่งแบบเราไม่เคยรู้ว่าสลางเฮมคืออะไรมันจนมาเป็นมีเพลง
เนาะ เออ
อ่า
ฮิตฮิตเข้าก็ไปอ๋อสลางเฮอะไร
ใช่ถูก
อ่า
อย่างเงี้ย
ครับไม่น่าสนใจน่าสนใจ
รักภาษาสเปนก่อนเลย
Te amo
Te amo เนี่ยเพลงต่อไปก็อาจจะเป็นแบบ Te amo
เฮ้ยอันนั้นอันนั้นเป็นภาษาสเปนไหม A tu corazón เป็นภาษาสเปนไหมเคยคุณเคยฟังไหม
อ่าอ่าอาตูโรซง
อะไร
พี่ปั่นไง A tu
อ๋อผม
สองเคยฟัง
corazón เนี่ยคนก็ต้องได้ฟัง
ไอเนี่ยอังกอเคยฟังอังกอเสมือนทองฟ้า